สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนเพจหจก.สมเด็จง่วนเชียงทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับวันนี้นะครับสมเด็จง่วนเชียงสาขามหาสารคามของเรานะฮะวันนี้อยู่กับผมนะครับผู้การต่ายนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 082-110-6878 นะครับวันนี้ เป็นฤกษ์ดีนะครับวันที่ 9 นะครับ จะได้มาสมาชิกแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตาม นะครับวันนี้นำเสนอนะครับรถเก๋งนะฮะอีโคคาร์เล็กๆอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นโตโยต้านะครับ Yaris นะครับคันนี้นะฮะเนี่ยสวยมากเลยนะครับ นำเข้ามาใหม่ๆนะฮะอีกหนึ่งคันนะครับนำเสนอสมาชิกแฟนเพจหจก.สมเด็จง่วนเชียงนะครับ เนี่ยเป็นล้อแม็กนะครับ Toyota Yaris นะครับเนี่ยสภาพสวยมากนะฮะเดิมๆทั้งคันนะครับ เนี่ยกับงวดเบาๆนะครับงวดอยู่ที่ 5,700 บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะฮะ นะครับท่านใดสนใจที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะติดต่อเข้ามานะครับอยากได้ไปไว้ใช้งานสักคันนะครับ เป็นรถ Toyota Yaris นะครับสภาพสวยๆนะครับเกรด A นะฮะ เนี่ยเกียร์ออโต้นะครับ งวด 5,700 บาทนะครับเนี่ย นะครับใส่แม็กซิ่งมาให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยวันนี้อยู่กับผมนะครับผู้การต่ายนะฮะนำเสนอนะครับเนี่ยดูข้างหลังนะฮะ สวยมากนะฮะเบาะหนังนะครับ เบาะกำมะหยี่นะฮะโทษทีนะครับสวยมากนะครับ ดูโดดเด่นมากนะครับดูข้างหลังนะฮะข้างหลังช่องเก็บสัมภาระนะครับนี่ตามคำเรียกร้องนะฮะสมาชิกเรียกร้องเยอะเหลือเกินนะครับอยากได้อีโอคาร์เล็กๆนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะฮะสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับคุณแม่บ้านนะฮะ นะครับไว้ใช้งานนะครับจอด สบายๆนะฮะที่จอดกว้างขวางนะครับเนี่ย นะครับไปตลาดได้สบายนะครับเนี่ย เดี๋ยวปิดให้ดูนะฮะเนี่ยข้างหลังนะครับเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ Toyota Yaris นะครับเกียร์ออโต้นะฮะคันนี้นะครับ ดูไปรอบๆคันนะครับวันนี้เรามีคลิปสั้นๆมาให้ดูนะครับอีกรอบนะครับ รถปีใหม่ๆนะฮะเนี่ย เครื่อง 1.2 นะครับเนี่ยดูภายในทางนี้นะฮะฝั่งคนขับนะครับ มีแอร์แบ็กนะฮะเนี่ยวิ่งใช้งานน้อยมากนะครับ สภาพเครื่องปิ้งเลยนะครับคันนี้นะฮะ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นะฮะ082นะครับ110 6878นะครับ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับออกรถที่นี่ไม่ยุ่งยากนะฮะ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับก็สามารถออกได้แล้วนะครับเนี่ยเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะฮะ สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวดูสภาพเครื่องนะฮะ อ่ะหมดเวลาแล้วนะครับ หมดเวลาแล้วนะฮะขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ